ขอฝากนะครับ ยาดมเหนือดวง ดมได้ ดมดีต้องเหนือดวงนะครับกลิ่นหอมชื่นใจนะครับ แล้วก็เป็นยาดมที่เราผลิตมารอติดตามนะครับ วันนี้เราทำเข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เป็นยาดมที่กำลังยอดนิยมนะฮะแล้วก็ ยันด้านฝานี้เป็นยันของพระวชิรญาณนะครับ หลวงพ่อโชติธรรมวโรวัดพุทธไทยสวรรค์เป็นผู้เขียนยันให้นะครับ แล้วเราก็จะเข้าพิธีนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ ทั้งเสกนะครับ ดมได้ดมดีต้องเหนือดวงนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ รอติดตามนะครับ วันจัดจำหน่ายเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ